โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Moss นะครับวันนี้ก็มาแกะกล่องนะครับพรีวิวนะครับปัตตาเลี่ยนกันขอบที่คมที่สุดในจักรวาลนี้นะฮะโอเคผมส่งไปเปลี่ยนแล้วนะครับ โอเคเรามาแกะกันเลยนะฮะอันนี้คือถ่ายไว้นะครับเพื่อดูนะครับว่า มีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับเวลาส่งเคลมเราจะไม่มีปัญหานะครับอันนี้คือถ่ายไว้ก่อนเลย โอเคตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนกันขอบ kemei ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเป็นปัตตาเลี่ยนที่คมที่สุดในจักรวาลนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับแกะแบบนี้นะครับผมไม่มีพิธีรีตองนะครับไม่มีเอากรรไกรอะไรมาตัดนะฉีกอย่างเดียวนะจังหวะนี้นะครับผู้ชมครับ โอเคแกะออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะครับลักษณะนี้เลยนะครับห้าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับปัตตาเลี่ยนกันขอบตัวเล็กตัวนี้นะฮะโอเคเรามาดูด้านในกันนะครับ ก็จะมีคู่มือมีสายชาร์จนะครับมีแปรงปัดนะครับแล้วก็มี oil นะครับน้ำมันนะครับแล้วก็มีบล็อกสี่ตัวนะครับนี้จะเป็นสามมิลลิเมตรหกมิลลิเมตร สิบสองมิลลิเมตรนะครับอันนี้เก้ามิลลิเมตรนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับเกี่ยวกับบล็อกเกี่ยวกับตัวรองเท่าไหร่นะครับกับปัตตาเลี่ยนกันขอบตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกกันเลยนะครับตัวนี้ซีลใส่ หนังสือพิมพ์นะครับโอเคได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอกโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ อันนี้เป็นปัตตาเลี่ยนกันขอบก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยอดแห่งความคมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you.